จากหาดใหญ่ไปดูอีกหนึ่งงานที่จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวชวนเที่ยวงานเทศกาลสารสิน Music Festival 2568 นั่งกินลมชมวิวฟังเพลงเพราะๆริมชายหาดปากพระกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนที่ชายหาดปากพระตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจมาร่วมงานสารสิน Music Festival 2025 ครับ ซึ่งเป็นมหกรรมดนตรีริมทะเลที่ทุกคนรอคอย โดยองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว วัฒนธรรมของดนตรีพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนนะครับ และก่อนเปิดพิธีก็จะมีโชว์สุดพิเศษควงกระบองไฟ จากน้องม่อนซุปเปอร์เทน จากนั้นนายสราวุธศรีสาคูคามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว เป็นประธานในพิธีเปิด โดยงานนี้นะครับจัดขึ้นที่บริเวณหาดปากพระ ระหว่างวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ภายในงานก็มีการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังนะครับ อาทิ มินตรา วงพัทลุง วงนาวี เสกโลโซครับ รวมถึงเสือ โลโซด้วย ท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินริมชายหาดครับ
ด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวกล่าวว่าตำบลไม้ขาวเป็นประตูหน้าด่านสู่จังหวัดภูเก็ต สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง ทั้งทางบก ทางน้ำหรือทางอากาศ และหาดปากพระก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีนักท่องเที่ยวใช้ขึ้นลงเรือไปท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆ วันละหลายร้อยคน องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว จึงได้มีการจัดงานเทศกาลสารสิน Music Festival ครั้งนี้ขึ้นโดยพื้นที่ที่จัดงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นที่ดินราชพัสดุ ซึ่งอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว และอบต.ไม้ขาว มีนโยบายที่จะพัฒนาพื้นที่หาดปากพระให้เป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับให้ประชาชนนั้นได้ใช้พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกาย และทำกิจกรรมสาธารณะต่างๆของชุมชนค่ะ